สวัสดีครับท่านผู้ชม เทปนี้เป็นเทปโค้งสุดท้ายนะครับ แฟนๆก็เรียกร้องกันนะฮะให้รีบๆออกก่อนที่เจ้ามือหวยจะอั้น <laughs> ครับก็ติดสงกรานต์ยาวเลยนะครับ ลูกค้าก็คงจะได้ไปเที่ยวทำบุญนะครับนะแล้วก็ได้ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ บางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ได้กลับไปหาพ่อแม่ญาติพี่น้องนะ ก็ช่วงนี้นะครับนะก็ยังมีเขาเรียกว่าสงครามเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าข่าวมันอาจจะถูกปิดกั้นไม่ค่อยได้รายงานข่าวเท่าไหร่นักนะครับ แต่เพราะความที่ว่าทองตอนนี้นี่นะครับ บางคนก็ถามมาบอกว่าทำไมทองมันลงมาอีกแล้ว ก็คือไม่ต้องห่วงครับนะทองเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่านะครับ ไม่มีคำว่าตก ไม่มีคำว่าถอย ที่มันลงนี่ก็คือเขาออกมาซื้อเพื่อเก็งกำไรนะครับ มันขึ้นไปมากแล้วก็เลย เทขายเก็งกำไรเสร็จแป๊บสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เกิดขึ้นไปอีกก็ขึ้นไปอีกแล้วครับนะคือช่วงนี้ก็ดูเหมือนกับว่าอิสราเอลอะไรเนี่ยไม่ค่อยกล้าไปรบกับอิหร่านเท่าไหร่นักเพราะถูกห้ามปรามไม่ให้รบกันนะครับนะเดี๋ยวมันจะบานปลาย แล้วก็จะควบคุมไม่อยู่ ก็เลยทำให้มันเงียบไป ฝรั่งเขาเล่นหุ้นนะครับ แล้วเขาก็ต้อง ก็เรียกว่าอะไรปั่นพวกบิตคอยพวกอะไรพวกนั้นนะเพื่อหาเงิน นั้นแล้วถ้าสมมุติว่ามีสงครามหุ้นมันตกเขาก็ไปเล่นทอง พอสงครามไม่มีเขาก็ ไม่เอาทองนะครับเขาก็ไปเล่นหุ้น เพราะว่าได้เงินเร็วกว่านะครับเป็นเรื่องปกติครับและอีกอย่างหนึ่งข้อที่2ที่ว่าอเมริกาไม่ยอมให้ทองนั้นมีมูลค่ามากกว่า ดอลลาร์ก็เพราะว่าถ้าหากว่าทองมีมูลค่ามากกว่าคนก็จะไปเล่นทองนะครับเขาก็จะเทเงินดอลลาร์ออกมาเงินดอลลาร์ก็จะยิ่งด้อยค่าลงไป นั้นแล้วเขาจะยอมไม่ได้ที่จะให้ทองเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เขาก็ต้องพยายามที่จะ ปั่นให้ราคาทองเนี่ย ร่วงหล่นลงมาทั้งการใช้ฟิวเจอร์นะก็คือซื้อล่วงหน้านะครับซื้อล่วงหน้านะเพื่อกดดันราคาทองให้มันหล่น แล้วก็เทขายมาทำกำไร short ระยะสั้น มันก็เลยทำให้ทองเนี่ยนะครับนะก็หล่นลงมาแต่ก็หล่นไม่เยอะครับนะยัง 2,300 เหรียญต่อออนซ์นะครับก็เท่ากับว่าถ้าเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 4,000 นะ 40,000 บาทละ 40,000 กับ 700-800 นั่นแหละ 500-600 700-800 อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เชื่อผมนะครับเดือนมิถุนาไปแล้วครับขึ้นอีกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับถือยาวไปเลยครับ ทองนี่นะครับถ้าเราไม่ได้เอามา ปั่นเล่นมาซื้อขายระยะสั้นเนี่ยนะเราก็ซื้อเก็บไปเลยครับ 2-3 ปีข้างหน้าก็ 50,000 แน่นอนไม่มีผิดพลาดไปจากนี้นะครับ นะ ขึ้นไปถึง 2,400 เหรียญ 2,500 เหรียญแน่นอนเพราะสงครามมันยังต่อเนื่องยาวนานไม่มีคำว่าเลิก ทำไมถึงไม่เลิกเพราะอเมริกาเนี่ยนะครับนอกจากจะปั่นหุ้นเพื่อที่จะเอาเก็งกำไรกันแล้วเนี่ยนะครับเพราะเขาไม่ได้ค้าขายอะไรเนี่ยนะครับเขาก็ขายอาวุธนั่นแล้วเขาก็ต้องทำให้มีสงครามตลอดแต่เพราะความที่เขาจมปลักอยู่ในสงครามเนี่ยก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องเสียเงินในการดูแลยุทโธปกรณ์แล้วก็ทหารแล้วมันก็เลยทำให้เขาต้อง ปั่นอยู่อย่างนี้ครับนะแล้วก็จมลงไปเรื่อยๆนะสุดท้ายของท้ายสุดนี่นะครับ การหลอกไปหลอกมาปั่นไปปั่นมาเนี่ยนะมันก็สู้ทองไม่ได้อยู่ดีครับนะสังเกตไหมครับว่า ทุกๆ3ปี5ปีทองขึ้น1เท่าตัวทุกๆ3ปี5ปีทองขึ้น1เท่าตัวย้อนหลังกลับไปดูได้เลยว่า3ปีที่แล้วเนี่ยนะครับทองเท่าไหร่นะ และอีก5ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองเท่าไหร่ขึ้นมาเป็น1เท่าตัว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 ดังนั้นแล้วอีก3ปีนับแต่นี้ไปนี่นะครับ มันก็จะขึ้นไป1เท่าตัว 50,000 ยังน้อยไปนะครับนั้นแล้วเก็บยาวไปเลยครับไม่ต้องกลัวทั้งนั้นทองก็คือสินทรัพย์ที่มั่นคงและปลอดภัยแต่เงินเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋าเนี่ยมีแต่เล็กลงเล็กลงนะครับ ก็มาเตือนแฟนๆกันเอาไว้ว่า ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับนะอยู่อย่างพอเพียงนะครับมีน้อยใช้น้อยมีมากก็ยังต้องใช้น้อยนะครับเพราะว่าเงินมันเล็กลงแล้วก็หายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ นี่นะครับผมก็ ไม่มีลูกค้าซื้อของผมเลย <laughs> ผมเองก็ยังต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> นะครับลอตเตอรี่นี่เห็นไหม5กับ7ที่ผมชอบนะครับผมก็ซื้อลอตเตอรี่เอามาไว้นะครับ เผื่อจะได้เป็นเศรษฐีใหม่กับเขาบ้าง <laughs> นะครับเราเข้าเรื่องของเรานะครับ ก็ ต้องโชว์หวยกระดานสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะครับนั้นแล้วหวยกระดานนี้ก็ สังเกตดูนะครับที่ผมตีกรอบเอาไว้เนี่ยนะครับมันจะไม่หลุดนะมันจะไม่หลุด นี่คือ กรอบที่ผมตีเอาไว้นะครับก็มีนะครับเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะมีเบอร์7นะ เบอร์8เบอร์3เบอร์5เบอร์6เบอร์9นะครับนะไอ้ที่มันไม่มีกรอบเนี่ยนะครับมันโบไว้ก็มี1กับ4ที่มันโบเอาไว้นะครับนั้นแล้ว3 5นะ6 7 8นะครับ9ตัว5 6ตัวเนี่ยมันก็จะหมุนวนอยู่แค่นี้แต่ตอนนี้วิธีจับเนี่ยนะครับก็คือเอา7เป็นหลัก แล้วก็จับเป็น 478 783 785 786 789 อย่างเงี้ยนะเอา7เป็นหลัก แล้วก็จับตัวที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับแต่ถ้า3ตัวมันจับยากคุณก็จับแค่2ตัว นะ76 75 74 73 78 79แค่นี้ก็พอแล้วครับซื้อบนล่างเลยนะครับซื้อทั้งบนทั้งล่างนะจะได้ไม่เหมือนกับยายคนหนึ่งก็บอกว่าแกซื้อ79ข้างบนไม่ได้ซื้อข้างล่าง <laughs> นะครับ ก็เลยเสียดายใหญ่นะครับ แล้วผมเองก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะออกอะไรผมก็ เห็นว่าค้าขายเงียบๆลูกค้าหายหมดเลยผมก็เลยต้องเสี่ยงโชคเองเหมือนกัน <laughs> นะครับนะแล้ว การคำนวณหวยเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นหวยลาวหวยอย่างอื่นเนี่ยผมก็คำนวณออกมาแล้วนี่นะครับก็ แบ่งปันกันรวยใครถามมาผมก็บอกไปนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเพราะผมก็ไม่ได้ขายหวยด้วยนะครับผมก็เล่นเองเหมือนกัน <laughs> นะครับซื้อทั้งหวยรัฐบาลอาจจะมีใต้ดินนิดหน่อยนะครับแต่อย่าเล่นเยอะนะ คนราศีมังกรจะมีปัญหานะครับมฤตยูเด้งหน้าเด้งหลังนะครับและยิ่งโดนประมาณกลางปีนี้เป็นแล้วเนี่ยมฤตยูเนี่ย มันก็จะขึ้นไปทับลัคน์นะครับคนราศีมังกรในนวางจักรเกาะนวางลูกแรกนั้นแล้วคนราศีมังกรอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายคนราศีธนูก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับนะ คนราศีเมษก็จะมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ามฤตยูเนี่ย พอมันเข้าไปอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ย เงินมันก็จะเล็กลงปัญหาข้าวยากหมากแพงมันจะเกิดขึ้นนะครับคนหลายราศีมีผลกระทบแน่นอนครับนะต้องอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะแล้วทุกคนก็จะผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ไปได้ คือสงครามมันจะเกิดขึ้นยาวนาน2ปี3ปีไม่มีเลิกหรอกครับนะเพราะว่าต่างคนต่างก็อยากจะเป็นใหญ่นะครับต่างคนต่างก็อยากที่จะ เป็นอิสระนะไม่ให้มีคนมาลุกลานมันก็เลยต้องสู้กัน เรื่องของเรื่องก็คือแย่งกันเป็นใหญ่นั่นแหละครับระหว่างอเมริกาจีนกับรัสเซีย นะแย่งกันเป็นใหญ่มันก็เลยยอมกันไม่ได้นะพวกเราก็เลยเหมือนกับต้องมานั่งพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยนะครับนะเราก็อยู่ของเรานะ มีอะไรทำก็ทำไปนะมีอะไรค้าขายได้ก็ค้าขายไปนะครับนะสงครามยังอีกยาวนานแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ว่า12ราศีไม่มีคนไหนรอดหรอกครับนะข้าวยากหมากแพงเงินเล็กนะ เงินเฟ้อเงินเล็กลงของแพงขึ้นนะครับนะ มันเป็นอย่างนี้นะครับอีก 2-3 ปี นั้นต้องอยู่อย่างพอเพียงนะครับ แล้วก็ใครที่จะอยากจะเช็คดวงชะตานะครับ นะก็ค่า ตรวจดวงชะตานะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับ ส่งวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดที่เกิดมานะครับมีวันเดือนปีเวลาตกฟากจังหวัดที่เกิดมา5อย่างนะครับก็สามารถที่จะผูกดวงชะตาโดยละเอียดแล้วก็สามารถที่จะทายได้ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามนะครับก็ 1,000 บาทนะครับเป็นค่าครูนะฮะไม่ได้ขึ้นมา20 ปีแล้ว แล้วถ้าหากจะแก้ไขดวงชะตาเสริมดวงให้มีความเข้มแข็งก็ทำดวงพิชัยสงครามนะครับและคนที่จะนัดสักคิ้วสักปากสักยันหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกสาวผมจะกลับมา ประมาณวันที่ 11 พฤษภาที่จะถึงนี้ก็จะกลับมาแล้วนะครับ ก็นัดมาได้เลยครับนะนัดมาได้เลยก็จะได้ จองคิวไว้ให้นะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับนะ 3,000 บาทนะแล้วก็จะสัก แบบไหนยังไงให้มันเข้ากับโหงวเฮ้งบนใบหน้านะครับจะสักคิ้ว6มิติสักคิ้วเสมือนจริงสักคิ้วสีฝุ่นต้องดูหน้างานครับว่าคิ้วเราเป็นแบบไหนเรามีเส้นขนเยอะหรือมีเส้นขนน้อยนะครับนะกล้ามเนื้อเราเป็นยังไงโครงหน้ารูปหน้าเราเป็นยังไงก็สักคิ้วตามโหงวเฮ้งให้ คนที่มีคิ้วสวยนะครับนะก็จะมีเขาเรียกว่าสหัชชะนะเด่นเช่นค้าขายนะการติดต่อสัมพันธ์นะความมีเสน่ห์นะครับมันก็จะปรากฏขึ้นมาทำให้เราค้าขายดีติดต่องานอะไรก็ราบรื่นนะครับนะจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะครับนั้นแล้วคนที่มีคิ้วสวยตาสวยจมูกใหญ่ มีหัวเหลงลึกชัด ปากกว้างฟันขาวนะครับนะก็ถือว่าเป็นคนที่เกิดมามีบุญนะครับ ถ้าคนที่จะอายุยาวก็จะหูใหญ่และยาวนะครับคนที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ก็คือคางใหญ่นะครับถ้ามีกรามนิดหน่อยก็จะยิ่งแข็งแรงแต่ถ้ากรามใหญ่เกินไปเป็นหน้าสี่เหลี่ยม ก็อีกแบบหนึ่งก็อยู่ที่โครงหน้าว่าเราจะปรับคิ้ว ให้สักยังไงออกมาแล้วสวยนะครับก็ดูจากโหงวเฮ้งนั่นเองปรึกษาได้ครับนะก็ผมก็ ทำงานคู่กันกับลูกสาวนะครับลูกสาวเขาก็ อยู่ที่นั่นเขาก็มีงานทำนะครับก็คือไป สักให้เพื่อนๆแล้วก็คนที่อยู่ที่นั่นก็เรียกร้องก็เลยไปกลับไปสักที่โน่นที่กาตาร์แล้วเดี๋ยวว่ากลับมานะครับนั้นแล้วให้จองคิวมาได้เลยครับนะ วันนี้ก็ รบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยมีความสุขถูกหวยทุกคนนะครับสาธุ